ไม่พูดถึงอันนี้ไม่ได้เลยค่ะ เพราะตอนนี้นะคะเป็นกระแสนิยมมากๆนะคะ 4Tree นะคะคือฮิตมากๆเลยและขายดีที่สุดเลยนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะคะ พืชทุกชนิดนะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ พืชเศรษฐกิจต่างๆ ยางพาราไม้ยืนต้น ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ หรือว่าผลไม้อินทผลัม พริกนะคะ มันสำปะหลัง ข้าว แตงกวา ถั่วฝักยาว เห็ด กระเทียม หัวหอม ใช้ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ อัตราส่วนในการฉีดเป็นยังไงนะคะ ก็ใช้ 1 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ เคล็ดลับนะคะทุกท่าน ฉีดพ่นตอนเช้านะคะ ก่อน 9 โมงเช้านะคะ จะดีที่สุดเลยนะคะ ฉีดเป็นละอองฝอยนะคะ ไม่ต้องจ่อไม่ต้องจี้ที่ลำต้นนะคะ ตัวนี้สามารถผสมกับเคมีได้นะคะ รวมกับ 4Tree แล้วไม่เกิน 3 ชนิดนะคะ แต่ที่ห้ามผสมเลยนะคะ ทุกท่านคือสารจับใบค่ะ เพราะ 4Tree นะคะ มีส่วนผสมของสารจับใบอยู่แล้วค่ะ ก็ช่วยประหยัดต้นทุนกับทุกท่านไปอีกจ้า แนะนำให้ทุกท่านนะคะ ซื้อกับเพจนะคะที่มีบัตรตัวแทนบัตร C4 แบบนี้นะคะ เหมือนของตองแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ รับรองค่ะ ถ้าซื้อจากเพจนี้นะคะ ทุกท่านได้ของแท้แน่นอนค่ะ